ถูก ถูกซุงวดหลายระวังเป็นบ้าเด้อว่าซั้น
เขาจนว่าน่ะถูกซุงวดอีหลีนี่
จ้า ถูกแต่ว่าหั้นบ่ถูกหลาย
ผู้ใดก็มาบอก
แม่จ้า
แม่ที่เสียไป
เดี๋ยวเผากุ้งแรงเผากุ้งเนาะ
แม่ที่เสียไปมาบอก
ส่วนมากมาบอกจะเข้าสองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัวจ้า
โอ
มักสิบอกสามตัว
้
เปิดก้อยสารก่อนนะ
โอ้สามตัว คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ให้เพิ่นขี้แล้ว
เขาซากันนะครับเขาซากันภายในเนี่ยภายในหมู่บ้านเนี่ยว่า
เออ
ผี
ผีมาบอก
ผีผีคุณแม่มาบอกแหละครับเจ๊
จ้าแม่มาบอก
เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ถ้า ถ้าเรา ถ้าเรา อั่น ยามมื้อแลงนี่ก็จะ จะ อั่น จุดธูปก็สิถามแม่ บอกแม่ว่า แม่ลูกบ่มีเงินเดะ อั่น แม่มาบอกให้หวยให้เลขแหน่ ลูกทุกข์ทุกข์ยากจั่งซี้น่ะจ้ะ
ครับ
บัดนี้ยาม ยามมื้อใกล้เลขออกแม่ก็จะมาบอก
อืม
มาบอก อั่น เพิ่นก็จะมาบอกเลข บอกสามตัว แต่งวด งวดนั้นแม่มาบอกสามตัวนั้นก็ถูก ถูกประมาณสี่หมื่นหรือห้าหมื่นนี่ล่ะจ้ะ
อู้
โอ้คือคุณแม่ท่านเสียไปแล้วเสียไปนานแล้วเหรอครับผม
จ้า สี่ปีแล้วจ้ะ
โอ้เสียใจด้วยนะครับผม
แต่ก็ไม่โชคตลอด
แม่น เลามาให้โชค
เห็นไหม
ถูกอยู่แต่ว่าถูก ห่าลางเที่ยก็ถูก แต่ว่าหัวแต่มาถูกงวดเมื่อกี้นี้ แต่ว่าซุเที่ยน่ะถูกอยู่แต่บ่ได้ซื้อหลายน่ะจ้ะ ถูกสามตัว สามตัว แต่ว่ามันเป็นตัวโต๊ด มันบ่ตัวเต็งน่ะแหมจ้ะ
โอ้สามตัวแต่ถูกตัวโต๊ด
จ้า งวดก่อนที่ว่าเพิ่นบอกไอ้ที่ว่าหกห้าสามนั่นก็ถูกตัวโต๊ดจ้า
ครับ ครับ
บ่ได้ถูกนั่นก็บ่ถูกหลายดอก เพราะว่าเจ้าของก็บ่มีเงินแหน่
เห็นคนเห็นคนซาคนเลือกกันว่าเกียรติตุ้มนี่ฟันแม่น
แมน
อืม
ก็เลยถูก ก็เลย อั่น ซื้อประมาณสี่สิบบาทนี่ล่ะ ถูกสี่สิบบาทจ้ะ
โอ
ส่วน้มากคุณแม่นี่จะมาบอกสามตัวเหรอครับ
จ้า บอกสามตัวแต่ว่ามันหั้นห่าลางเที่ยมันก็บ่ตรงจั่งซี้นะ แต่ว่ามันเป็นตัวโต๊ด
ครับ
โอ้มันสลับ
แต่ว่าถ้าเราถ้าเรา งวด งวดก่อนเนี่ยมันออก เอ่อ ห้า ห้า ห้าหกสามบ่หรือจั่งใด แต่ว่าอันนี้ซื้อ
ครับ
อั่น หกห้าสาม
อื
มันก็ถูกแล้วเนาะ
ม
เราต้องโพสต์เอา
จ้า ถูกตัวโต๊ดบ่ได้ถูกตัวเต็งถูกตัวโต๊ดจ้า
จ้ะเราโตดเอา อ๋อ ก็ยังดีเนาะคือ
เวเวลาเราอยากได้เงินหรือว่ายังไงเราจุดธูปขอเลยใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
ขอบอกกล่าวแม่เลย
จ้า
แล้วท่านจะมาบอกแบบไหนครับผมมาในฝันหรือว่าเดินมาบอกอย่างเงี้ยครับ
บอกในฝันน่ะจ้ะ
โอ
บอกว่าฝันอันนี้ก็ห่าลางเที่ยมันก็บอกเป็นตัวจั่งซี้นะ
้ ครับ
เกียรติทุกเกียรติ
งวดห้าศูนย์น่ะก็ถูก
โอ้
ห้าศูนย์เพิ่นก็มาบอก
มาบอกเป็นตัวเลย
แต่ จ้า คนอื่น คนอื่นอยู่ในโรงงานนำกันน่ะบ่ถูกเดะ แต่ว่า อั่น เพิ่น เพิ่นนั่นก็เลย อั่น มื้อนั้นเพิ่นฝันว่านั่นเพิ่นก็เลยว่า เอานี่ เอานี่ แม่ให้ห้าสิบบาทว่าซั้น งวดที่ออกห้าศูนย์น่ะเพิ่นให้
ครับ
เพิ่นให้ห้าสิบบาท
อื
โอ
ก็เลยไป
ม
้
ซื้อ แต่ว่าหนูบ่รู้เดะว่าถูกเลข เพราะว่าซื้อไว้แต่โดนแล้ว บัดนี้จั่งอันนี้ก็ซื้อตัวอื่นไป แต่ว่าเลขเจ้าของน่ะบ่ซื้อ ซื้อแค่เที่ยเดียวแล้วจบ
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งใน อั่น นั่นมาเขาเจ้าเลยว่า เอ้า ตัวถูกเลขเดะว่าซั้นห้าศูนย์ว่าซั้น
อืม
บัดนี้งวด
ซื้อไว้แต่โดนแล้ว
งวดนี้เฮาจังได๋สิได้บัดนี้
เออ
รอไว้ก่อนเด้อจ้า
ครับ
เจ๊ตุ๊กสิ
ก็ยังบ่ฝันอยู่กำลังยากอยู่
เจ๊ตุ๊กสิ เจ๊ตุ๊กสิขอแม่บ่
จะขออยู่จ้า สิขอแม่อีกหั้นล่ะ
เอ
เอาคือว่าฝันตัวใดก็มันบ่ทันออกเว้าสู่ฟังแหน่ฝันจั่งใดก็งวดที่แล้ว
อสิขอ
งวด งวดที่แล้วน่ะซื้อตัว เจ็ด ไอ้ ตัวใดน้อ เจ็ดศูนย์ห้าจ้ะ
705
แม่นงวดหว่างหนึ่ง
สินำตัวนี้ก่อน
นำอยู่จ้ะเจ็ดศูนย์ห้า
ต่องวดไปก่อนแต่ว่าเราฝันเราจั่งมานำใหม่แม่นบ่
งวดงวดก่อน จ้า
705
แล้วแล้วภูมิที่นี่ไปบอกด้วยเหรอครับ
ครับแต่
หรือว่าไง?
แต่ได้ยินข่าวว่าไอ้อ่ามีพ่ออยู่ข้างบ้านที่เพิ่นเสียไปแล้วแม่นบ่อ่าไปไปให้โชคแม่นบ่
จ้า แม่น ถ้าฝันเห็นเพิ่นยามใดนี่ มันสิออก มันจะออกเก้าศูนย์จ้ะ
โอ
ฝันแล้วไปนี่
้
ยังจ้ะ มื้อ เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ฝัน เพราะว่ายังบ่ทันได้พักผ่อนเพียงพออยู่
โอ
ก็เลยบ่ได้ฝัน
้
คางานอยู่จ้ะ
ครับ
คือ อั่น ค่างานขาวดำเนาะค่ะ
จ้า คางานขาวดำ
แต่ แต่ว่าสิให้ FC ติดตามอยู่แม่นบ่คือว่าสิจุดธูปขอโชคนำแม่อยู่แม่นบ่
จ้า สิขอ
อ่า
สิจุดธูปขอแม่อยู่
แต่ว่าคันขอยามใดมาเข้าฝันยามนั้น
จ้า
อ่ารอติดตามครับผม
โอ้
เอางวดที่แล้ว705นี่ฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝันว่าก็จุดธูปถามแม่นี่ล่ะจ้า แต่ว่าแม่เพิ่นก็มา มาบอกเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกตัวนี้ล่ะจ้า
บอกจั่งใดบอกเป็นโตเลยบ่
บ่ เพิ่นนั่นก็ตีปัญหาคือเพิ่นไป อั่น พา มาพาแม่ไป อั่น ขี่รถซาเล้งไป อั่น ธุระแหน่ เพราะว่ารถซาเล้งคันที่เลาขี่น่ะ มันจะเป็นป้ายทะเบียนเจ็ดศูนย์ห้า
โอ้
705
ฝันว่าแม่ที่เสียไปแล้วพาขี่รถซาเล้ง
จ้า จ้า จ้า
โอ้ ทะเบียนน่ะ 705
ตอน จ้า ตอนนั้นที่เพิ่นตายใหม่ใหม่หั้น มื้อนั้น มื้อแรกหนูก็เลย อั่น หนู หนูเหนื่อยหนูก็เลยนอน นอนพักผ่อนบัดนี้
ครับ
ค่ะ
แม่เสียพอดี แม่ก็เลยว่าสินอนแล้วก็สิไปตลาด เพิ่นก็เลยว่ามามามาพาแม่ขี่ซาเล้งไป
อืม
อั่น อั่น หา อั่น พี่น้องแหน่ว่าซั้น บัดนี้ก็เลยพาเพิ่นไป รถซาเล้งคันนั้นน่ะ ที่ปีที่เพิ่นตายนั่นน่ะ เดือนสิงหา พ.ศ. เอ๊ย จำบ่ได้นะจ้ะ
ครับ ๆ
บัดนี้ อั่น ก็เลย อั่น ขี่ซาเล้งไป รถซาเล้งคันนั้นน่ะเจ็ดศูนย์ห้ามันออกทั้งสามตัวเลยจ้ะแต่มันกลับกันซื่อซื่อ
อืม แต่ว่ารอบ
อืม
มันเป็นศูนย์
นี้
ศูนย์เจ็ดห้าหรือว่า
มันสิกลับกันอยู่นี่
นี่ล่ะ แม่นจ้ะ
แต่ว่ารอบนี้ฝัน แต่ว่ามันบ่ทันออก
จ้า มันได้ออก
นำไว้ก่อนเนาะค่ะสิจุดธูปอีก
จ้า
แล้วก็จั่งมานำโค้งสุดท้ายได้เนาะจ้ะเนาะ
705
จ้า
เจ๊ตุ๊กเนาะค่ะ ถูกจักงวดล่ะคะนี่
หนู หนู หนูก็ถูกซุงวดอยู่เดะจ้า แต่ว่าบ่ถูกหลาย แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่บ่ถูก
โอ้
เพราะว่าหนูมักจะถูก
อืม
บางวดหนึ่ง
สามตัว
อืม
ครับ
มักจะถูกสามตัว
โอ้
มักจะถูกตัวโต๊ด
ส่วน
ถูกก็ถูกสามตัวโลด
จ้า ถูกสามตัว
ป๊า ดโธ่ เอารอไว้ก่อน
แต่อั่น ไปเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานเพิ่นก็ว่า อั่น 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 ว่าหนูนี่บ่พอบ่ เป็นหยังคือถูกเลขซุงวดหลายสิเป็นบ้าเดะเพิ่นว่า
โอ้โห
คือถือคือว่าเขาว่าจั่งใดก็
ถูกซุงวด
เขาว่าเขาว่าจะเป็นบ้า
ถือซุงวด
เออ ระวังสิ อั่น อั่น ระวังสิเป็น อั่น บ้าเด้อถูกเลขคุงวดหลายว่าซั้นเพิ่
โอ
เออ
นว่า
้
เขาจะว่าเขาจะว่าระวังเป็นปอบเด้อเออเรื่องดีไร
โอ้ย ป
เออ
เรื่องคน
าด
ถูก
แค่ไหนคือแค่
ถือดู
ถูกเที่
ภาค
ก็ยาก
ยละ
สามารถไป
อยู่ติ
เที่ยละ
น้ำเลย
สี่สิบห้าสิบบาทแค่นั้นจ้ะ
อื
ครับเจ็ดศูนย์ห้าเนาะต่องวดไว้ก่อนนะฮะ
ม เออ
ปาดเขาซากันขนาดนั้นเลยบ่เจ๊
จ้ะ อยู่โรงงาน ห่าลางเที่ยน่ะบอก บอกเขาเจ้านี่เขาเจ้าก็ว่าห่าลางคนเขาก็เชื่อห่าลางคนเขาก็บ่เชื่อจั่งซี้
อืม
อืมเขาเขาว่าเราถูกหลายจนเป็นบ้า
สิเป็นหยังก่อเขาว่า
เออ เขาว่าถูก เดี๋ยวระวังเป็นบ้าเด้อถูกผู้เดียวถูกหลายกว่าหมู่ อั่น ถูกเลขซุมื้อซุงวดหลายว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้โห
ว่าให้เจ๊ตุ๊กน่ะ
จ้า คนอยู่ในโรงงานหั้นล่ะ
ส่วนมากถูกสามหรือสองก่อค่ะ
ห่าลางเที่ยก็ถูกแบบว่าห่าลางเที่ยก็ถูกสองตัวนำ ถูกสามตัวนำจั่งซี้น่ะ
ป๊าดจนเขาว่าสิเป็นบ้า
แต่ที่แน่แน่ถูกถูกสามตัวมันเป็นตัวโต๊ด
ส่วนมากจะเป็นตัวโต๊ด
จ้ะ
ได้มาจาก
อืม
ผีแม่มาบอก
จ้า
ป๊าดจุดธูปบอกอีกแหน่เด้องวดนี้เด้อให้เพิ่นเอาแขนๆเด้อ
มันมาบอก แต่ว่างวดนั้นน่ะที่มันออกห้าศูนย์น่ะ ฝันว่าเลาเอาเงินใบห้าสิบมาให้
โอ
ครับ
้
แต่ว่าซื้อไว้แต่โดนมื้อแล้วบัดนี้บ่รู้ มื้อบ่ได้นำเลขเจ้าของ ก็เห็นคนว่าตัวนั้นตัวนี้ก็ไปซื้อนำเพิ่นจั่งซี้น่ะ
โอ
ก็เลยบัดนี้เขาเจ้าก็เลยบอกว่าตัวถูกเลขเดะห้าศูนย์ว่าซั้นยังบ่รู้ว่าตัวเองถูกเลขเลย
้ ครับ แต่ว่างวดนี้ต่องวดไว้ก่อนคือเอาเจ็ดศูนย์ห้าไปก่อนเนาะตามตัวเก่าก่อนเนาะ
นำตัวเก่าอือ
จ้ะ
มักไหมครับตัวนี้
มักอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิซื้ออีกอยู่
อ้าวงามอยู่เดะเนาะ
ปาดงามอยู่ครับ งามอยู่
ตัดเลนโลดจ้ะ
บ่หั้นนี่ก็
เนาะ
เพราะว่า อั่น ซุเที่ยบ่ หนูบ่ได้ตัดเลน ห่าลางเที่ยก็ตัด ห่าลางเที่ยก็บ่ตัดจั่งซี้นะ
โอ้ต้องตัดด้วยนะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้แสดงว่าท่านก็ยังห่วงเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ท่านก็ยังมาบอก
จ้ะ สี่ปีแล้วจ้ะที่เพิ่นเสีย
สี่ปีที่ท่านเสีย
จ้ะ
แต่ว่าถ้าจุดธูปทีไรท่านจะมาทุกทีเลย
จ้ะ
มาบอกสี่ปีแล้วบ่นี่บอกเลขนี่
ก็บอกถ้าแม่นอันนั้นแหน่ก็จั่งจุดน่ะจ้ะ บ่อยากรบกวนเพิ่นแหน่ ถ้าว่าลูกบ่มีเงินแหน่ก็จ่มหาแม่ซั้นแหล้ว
อ่า
ฮอดเลขออก
อืมกี่ปีแล้วครับท่านเสีย
เลาก็มาบอก
สี่
ไปเนี่ย
สี่ปี
ก็ขอภายในสี่ทั้งสี่ปีเลย
จ้ะ
ขอแถบทุกงวดอยู่แล้ว
อืม
ลาดโอ
งวด้นี้เจ๊ตุกฝาก FC แหน่เด้อค่ะ ขอฝาก FC จักหน่อยแหน่เด้อให้เพิ่นหมานๆปังๆนำแหน่เนาะเสียดาย
มันจะตามมันจะตามตัวพ่อ
ใช่ไหมครับ อ
แมน
โอื
ม
้
เมื่อวานตะกี้มันก็งานเป็นงาน
เออ
ตัวไหนนะเจ๊ฝาก FC หน่อยครับ
มันก็มาอยู่บ้าน
ต่องวด
เจ็ดศูนย์ห้าค่ะ
เจ็ดศูนย์ห้า
ไปตัดเล่นนำเด้อจ้า
ตัดเล่นก็เป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ห้า
จ้า
อ๋อเอาต่อ
เพราะว่ามันมักจะออกเป็นตัวโต๊ดแหน่
ครับ เอายกให้ดูหน่อยครับเจ๊ครับ
เห็นบ่ล่ะตัวน้อย
อืมเห็นเห็นเห็น ส่วนมากจะเป็นตัวโต๊ดใช่ไหมเจ๊
จ้ะ
โอ้ ตาม
ขาย
ตามซีนเราตามเซนส์เรา
ขาย
ขอทีไรจะได้แต่ตัวโต๊ด
ขาย
จ้ะ
ต้องต้องกลับเอา
จ้ะ ต้องกลับ
นะครับ
ที่ไม่ใช่หก
เอา FC แคปไว้นะครับผมแหล่งใหม่นะฮะแหล่งใหม่นะครับผม
เจ็ดศูนย์ห้า ต้องก็ตามพ่อ
ครับ จะเจออีกไหมเนี่ย
เจอครับเจอเจอ
โอ
จะได้ขอเบอร์
ก็เอา
้
ไว้นั่นแหล้วเออขอเบอร์
เบอร์เบอร์โทรเบอร์หยังไว้
ครับผม
โทรไว้นั่นแหล้ว
ถ้าประมาณวันที่ก่อนหวยออกหนึ่งมื้อมา
อ๋อ
เออ
หาน้องได้เลย
ได้ครับผม
โอ
โอ้้ ครับ
เพื่อนี่แหละครับ
ว้ายทุกคน.